ต้อง
เออ
นี้เรื่อยไปเรื่อยไปไม่เจอ
ก็ต้องเยอะตลอดเว ไม่ใช่เลยใช่ไหมผิดธรรมชาติเนาะ
จึงอยากจะหนีไม่ทนไม่เจอกับใคร
อยากจะไม่ทน
ไม่ทนไม่เจอกับใคร
มันจะทน
นั่นแหละที่มันหายไป
มันจะมีโน้ตสูงอะ
แล้วทำให้เราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรเวลานั่ง
ทน ไม่เจอ
ไม่เจอ
เออ
กับใคร
ใช่คือไม่งั้นเราจะไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมเราก็จะแบบ
น้องเฟน้องเจมด้วยเนื้อมั่ว
ก็ได้แต่นั่งเวอร์ๆกันไปเพราะว่าเราไม่ได้ keep character พวกนี้ไง
กูรู้หรอ
ต้องเอามันใส่ไปด้วย
กูเปิดเนื้อดู
ตลอดเวลาจนกระทั่งจบ
เสียวมากเลยเวลา
อยากเจอใคร
ทำเวลาซ้อมใหญ่อย่างเงี้ยแล้วแบบ พอมองไม่เห็นครูแล้วครูจด
ถ้าจะพูดก็เอาช้อนมาจะกิน
น้ำลายยืดติดช้อนขนาดนั้นต้นคิดใหม่อีกรอบ
เมื่อกี้เลียไปละเลีย
ผมเป็นหวัดพี่ผมไม่อยากให้พี่ติดหวัดผม
ไม่ไหว
เบยไม่ติดหวัดแต่ว่าเอาหัวไปซุกตลอดไม่ติดหรอกตอนนั้นอะ
เมื่อย
ก็พี่น้องอะครับ
ก็นั่นแหละ
ใช่ป่ะ
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย เนาะ ร้อนตัว
คชา
เป็นนักจริงนะคะครู
คชาเอาหน้าขึ้นสิ
ครับ
เออคชาทำไมไม่ใส่ไอ้เสื้อตัวนั้นตอนซ้อมอะ
ดามหลังเหรอ
เออ
เออ
ตอนเหวี่ยงอะน่ากลัวน่ากลัว
ทำไมไม่ใส่อ่ะ